คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้
เดี๋ยว
คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คงน่าเสียใจ ว่า ต้องขออภัยจริงๆ ที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครฉันแค่คิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินตาม แต่ฉันก็เต็มที่ กับเส้นทางของฉันวันนี้ ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมัน ชีวิตจะเป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน เพราะชีวิตมันเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเรา ก็สวัสดีวันนี้ก็วันที่ 27 กันยายน 56 อันนี้จะไปทำเรื่องฝึกงาน ใช่ แล้วก็ไปส่งงานอาจารย์ประหยัด ก็นี่เรียบร้อย เรียบร้อย น้ำหนักขึ้น 5 กิโล
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ก็ น่าเกลียดไหมอ่ะ มันก็ไม่น่าเกลียดหรอกเนาะ หนูว่าโอเค
บอกว่าแต่งตัวอยู่ บอกว่าแต่งตัวอยู่
ไปแล้ว